เอ๊ะแต่กูก็ไม่ได้แบบว่าไป
เปิดตัวเชฟของเราค่ะ
พี่โปนั่นเองนะคะ เป็นคนทำกับข้าวให้เรากินทุกวันเลยทุกคนเลย บอกว่าเรียนเรียนไปเถอะแม่ แล้วก็คือแบบว่าหลบหลบเรียนเรียนมันก็เรียนอะนะ แต่ว่าเราเรียนให้จบแค่นั้นแหละ เข้าห้องสอบทุกครั้งแต่ห้องเรียนไม่ต้องเข้าบ้างก็ได้
แก๊งอีนุกมันจะเป็นแก๊งที่แพรวพราวเรื่องตบตีหลังห้องน้ำ
ไม่ได้ไปตรงแอ่งที่เขาเป็นจุดท่องเที่ยวเนี่ยนะ ไปตรงจุด toxic ที่เขาไต่เขาอะเป็นอารมณ์นั้นเลย
เหรอ น่าจะอยู่กับอีนุกเอาจริงๆพวกมึงคือแบบ อีพวกเด็กแสบของแท้อะ
วันนี้เสนอเมนูน้ำพริกกะปิกับผัดผักบุ้งไฟแดง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ตำพริกตำกระเทียมนะคะ แล้วก็มาตั้งหม้อเลยค่ะ เอาผักบุ้งลงไปผัดแบบนี้เลยนะ ง่ายๆเลยทุกคนใส่แค่น้ำปลาซีอิ๊วแล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ ทุกคนค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดผักบุ้งเรา วันนี้เรามีนี่เลยค่ะมะเขือยาวชุบไข่ทอดด้วยอร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ชอบมากๆเลย signature นะ กินน้ำพริกกะปิต้องมีกับแกล้มเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ ผักหลากหลายแล้วก็มีปลาทูทอดด้วยนะคะ วันนี้โอ้โห เดี๋ยวให้พี่โปทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารของเรากันเลยนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้มีไข่เจียวด้วยนะทุกคน โอ้โห มีกับแกล้มหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้คือเมนูน้ำพริกกะปินะคะ ไปกินกันเลย
สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาทานข้าวกัน แล้วก็เปิดตัวเชฟของเราค่ะ
พี่โปนั่นเองนะคะ เป็นคนทำกับข้าวให้เรากินทุกวันเลยทุกคนอาหารอร่อย
วันนี้เมนูอะไรจ๊ะเย็นดี
วันนี้เรามาทำผัดผักบุ้งกับน้ำพริกกะปิจ้า ใช่ผัดก็น้ำพริกกะปินะจ๊ะทำแบบว่าเมืองเมือง วันนี้ทุกคนสังเกตกันไหมว่าอะไร อันนี้เป็นอะไรนะมะเขือทอดชุบไข่
เออ
ของอร่อยเลยนะ ของโปรดของโปรด แล้วก็ไข่ทอดจ้า แล้ววันนี้มีแตงเนาะ แล้วก็กินกับขนมข้าวเกรียบ ของไอหยก ไอหยกมันต้องกินขนมทุกวันมา เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะทุกคนค่ะ
ชิมดีกว่าเป็นยังไง
มาชิมกันเลย มาชิมกันเลย
รสชาติ
อื
อืม
ม
อืมมันคือ
ดีมาก มันเค็มไว้รอเล่นโอเคอยู่แม่
ไหนฉันชิมบ้าง
มันซีซาร์มากเลยแกจริงแล้วก็คือวันนี้เราก็จะปากก็จะมีแต่กลิ่นกะปินะคะวันนี้ บอกเลย
อืม
เป็นไง
ดีงาม
เออดีงามพระรามแปดใช่ปะ
อืม
ขอผัดผักบุ้งหน่อยเถอะ เผ็ดเวอร์กินคำเดียวคือเผ็ดเลยแกเผ็ดปะ
เผ็ดอยู่นะ
เออ
แต่ฉันกินนิดเดียว
ตอนแรกอะซื้อหาซื้อชะอมไม่เจอ
อืม อ๋อเพราะว่าตลาดวายแล้วไงวันเนี้ย
อืม
<laughs> ไปจนตลาดวายแล้วจริง อ่ะคำโตๆน้ำกันจ้า
อร่อยมาก อืม น้ำพริกกะปิจริงๆนี่มันเป็นของภาคอะไรนะเป็นอาหารภาคอะไรนะมีใครรู้ปะ
ภาคกลาง
หรอ
ภาคกลางหรือเปล่าเออ
อืมน่าจะภาคกลาง
อร่อย
ใครรู้คอมเมนต์มาทุกคนมันคืออาหารของภาคอะไรนี่ไม่รู้จริงๆนี่แบบแต่ว่ามันอร่อยมากฉันชอบ
แต่ถ้าเด็ดอะนะต้องใส่กุ้งเว้ยฉันชอบกุ้งแบบกุ้งเนื้อเนาะ
อืม
อร่อยอืม
แต่บางที่ฉันเห็นมันก็เป็นสีชมพู บางที่ก็เป็นสีแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยงงว่าแบบ
อื ม เป็นเพราะว่าอะไรพี่โปเล่า
มันอยู่
สีกะปิ
ที่กะปิใช่สีกะปิ
ใช่ปะ
อืม
อันนี้ใช้กะปิตาเลยปะ
ฉันอยากลองกินอันเนี้ย
ใบ ตาใบเรือปะ
ไม่ใช่ตาตากุ้งกุ้งอะไรสักอย่าง
อืม ฝาชมพูอ่ะทุกคนอืมกินกันแบบง่ายๆเนาะ
อ๋อ
แต่ถ้าใครอยากให้เราไปกินอะไรก็บอกได้นะ
นี่ทุกคนการกิน
ไอ ไอหยกมันไม่กิน มะเขือลองดูซิว่า
มะเขือยาวครั้งแรกของพี่
อืม มันไม่มีกลิ่นนะมึงจริง เป็นไง เป็นไง
มีกลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่น
อืม
มันเหมือนอารมณ์ไข่ทอดอืม
เหมือนไข่
ไก่ทอดใช่ไหม
เพราะว่ามันชุบไข่ไง
เหมือนไข่ทอด เออไม่มีกลิ่นว่ะเฮ้ยทุกคนว้าวอ่ะ
มันก็คือหวานหวานหน่อย
อืมแต่มันหวานหวานกว่าไข่มันจะแบบ
อืม
แต่มันไม่มีกลิ่นนะ
แสดงว่า แสดงว่าตอนเด็กอ่ะ คือไม่กินผักก็ไม่มีใครให้กินผักเลยใช่ไหมอืม
เพราะว่าไม่กิน
แต่นี่ต้องหัดกินไงต้องเราต้องหัดกินผักนิดนึงเราถึงจะแบบ กินผักเป็นบางคนกินผักไม่เป็นก็ไม่หัดกินเลยแต่ก็จะแบบวันนี้เอออะไรนะอ๋อ
แม่ฉันตามใจ ไม่ตามใจไงไม่กินก็คือไม่รู้ว่าไม่ชอบก็ไม่เอามาให้กิน
อย่างบ้านฉันไม่ได้เลยค่ะต้องกินผักอย่างเดียวเลย
อืม
เพราะว่าวันมีแต่น้ำพริกค่ะ
อ๋อ เฮ้ยแต่อันนี้ดีอ่ะอันนี้ไม่มีกลิ่นทุกคนเพิ่งเคยกินแล้วแบบมันไม่มีกลิ่นเหมือนตอนมันสดอ่ะ
อืมตอนมันสดรสชาติไงมันเออมันจะมีกลิ่นนิดนึงอืม
มันมีกลิ่น ฉันเป็นคนที่แบบจมูกไวต่อกลิ่นผักมาก <laughs> แล้วถ้าอันไหนที่มีกลิ่นคือจะกินไม่ได้
อืม แต่ยิ่งถ้าเป็นพวกแบบอะไรนะดอกสโหน่ทอดก็อร่อยนะพี่ปูเนาะ
อืม
อืมนั่นแหละ
ผักบุ้งจริงๆอ่ะฉันแบบว่าผักบุ้งอ่ะ บ้านฉันอ่ะเอาให้กระต่ายกินด้วยนะ
อืม
ฉันเคยเลี้ยงกระต่าย
เลี้ยงกระต่าย
ใช่กระต่ายกินผักบุ้งนะทุกคนรู้ปะ
กินไอ้ข้าวเกรียบกับน้ำพริกกะปิอร่อยเวอร์ จริงเออลองดูดิ
จริงเหรอ
อันนี้เลี้ยง เล่นดูเล่นเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ไอ้นุกอ่ะ <laughs> แล้วหนูแล้วพอมาคลอดเป็นลูกใช่ปะ
บ้านมึงอยู่ติดกับนุกเหรอ
ไม่คนละหมู่บ้าน
อ๋อ
คนละหมู่บ้านเลยแต่ว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็แบบแวะมาหาอะไรเงี้ย
ตั้งแต่สมัยเด็กเลย
ไม่เรานี่เพิ่งรู้จักกับนุกเมื่อตอน เรียนมัธยมปลาย
อืม
ก็คือมัธยมปลายมาอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
อืม แต่มัธยมต้นอ่ะก็คือเคยรู้จักอยู่แก๊งอีนุกมันจะเป็นแก๊งที่แพรวพราวเรื่องตบตีหลังห้องน้ำ <laughs> ใช่เรื่องตบตีหลังห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแก๊งอีนุกคือแบบอย่างนั้นเลยแบบว่ามันอยู่คนละห้องกับกูตอนมต้นแต่ว่าเรียนชมรมนาฏศิลป์ด้วยกันมันอ่ะชอบเอาของกูไปลอกกูก็เพิ่งรู้มันมาเฉลย
อะไรนาฏศิลป์เอาไปลอก
เออ ก็แบบว่าเวลาแบบว่าเขาให้ทำแบบทดสอบหรือสอบของนาฏศิลป์อ่ะกูเสร็จก่อนใช่ปะกูเอาไปส่งไอ้สัตว์มันไปเอาของกูมานั่งลอกกับเพื่อนในกลุ่มมันเหี้ยมากมันเพิ่งบอกกูว่าแบบว่าเนี่ยกูก็ลอกตามอีเนี่ยแหละอีหยกนี่แหละอะไรเงี้ยอีหยกฟ้า
อืม อืม เออ
อีหยกฟ้านี่แหละอะไรเงี้ยมาคะแนนเยอะดีต้องเป็นอีหยกฟ้าเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
กูก็แบบมึงนี่เหี้ยดีเนาะอะไรเงี้ยก็มาคุยกัน
สมที่มัน รู้จักกูแล้วเข้ากันได้เลยกูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
นั่นแหละกูก็เลยแบบว่าเออก็ไม่ได้รู้จักพอตอนมปลายปุ๊บมันมาเรียนแบบปวชด้วยกันไงก็ได้อยู่ห้องเดียวกัน
มึงเรียนปวชเหรอ
ใช่ฉันเรียนปวชนะคะสาขาบัญชีด้วยนะเออเห็นไหมใช่แต่ถามว่าฉลาดไหมก็ไม่
จริงเหรอ เอ๊ะ
ก็ไม่
เหมือนมึงเรียนจบม.3แล้วก็มาต่อปวช
ปวชในโรงเรียนนั้นเลยแหละจริงๆมันจะมีสายศิลป์สายวิทย์คณิต แล้วก็สายปวช
อ๋อเหรอ
ถ้าเรียนปวชจะได้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนถ้าเรียนวิทย์คณิตหรือสายศิลป์นะต้องไปสอบเอา
อื
ก็เลยกลัวไม่ได้เรียนกับเพื่อนแก๊งตัวเอง
ม อืม
ก็เลยนั่นแหละก็เลยเรียนปวชเพื่อที่จะได้อยู่กับเพื่อนเฮียปะล่ะเออติดเพื่อนมากก็บอกแล้วติดเพื่อนมาเรียนนี่ก็คือก็ติดเพื่อนไงก็ตามเพื่อนคือถ้าเพื่อนมาก็มา
อืม อืม
มันเลยกลายเป็นแบบว่า นั่นแหละเรียนปวชบัญชี
เออ
แล้วเรียนดีอ่ะเรียนสายอะไรมาตอนมปลาย
โรงเรียนฉันไม่มีอะไรมาก ถ้าสมมติฉันต้องเรียนปวชปวสอ่ะมันต้องขับรถไปไกลอีกแม่ฉันไม่ให้ไปหรอกแล้วฉันก็ไม่อยากไปเพราะว่ามันแบบว่ามันร้อนขับมอไซค์อ่ะร้อนมากเกือบ20 โลเลยเนาะพี่ปนเนาะอืมจริง
อือหือ
มันต้องเข้าไปในเมืองอ่ะ
เขาไปในเมืองทุกวันแต่ว่าเพื่อนฉันก็มีนะไปเรียนปวชปวสแต่สำหรับฉันอะจบมสามที่ไหนก็เรียนที่นั่นเลยเรียนใกล้บ้านกิโลเดียวก็ถึง
อืม
แล้วก็สนิทกับครูแล้วไงตอนนั้นอะก็คือแบบว่าเพื่อนฝูงก็เยอะค่ะตอนนั้นฉันแบบว่าตอน
เธอเรียนสายอะไรศิลป์เหรอ
เห็นนะฉันอย่างนี้ฉันเรียนวิทย์คณิตนะคะแต่ไม่รู้ว่า
โอ้โห
จริงกูเรียนวิทย์คณิตนะมึงจริงกูอยู่ห้องหนึ่งด้วยเว้ยเชิดเวอ้
โอ
ร์จริง
ยิ่งกว่ากูเรียนบัญชีตกใจกว่าลงมาเรียนวิทย์คณิตทุกคน
ไม่แต่กูได้เพอเพื่อนจริง
อืม
เหมือนอยู่มหาลัยกูก็ได้เพอเพื่อนไงจริง
วิทย์คณิตจริงเหรอ
จะบอกให้นะเย็นดีเป็นคนเรียนไม่เก่งเลยทุกคนให้ท่องแม่สกุลตอนนี้ยังท่องไม่ได้เลยค่ะบอกเลยบวกเลขยังผิดค่ะแม่จะบอกอย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่าคือจบได้เพราะเพื่อนอยากเป็นกำลังใจสำหรับแบบน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แล้วมาดูคลิปเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละให้คือแบบว่าอยากจะบอกว่าเรียนเรียนไปเถอะแม่แล้วก็คือแบบว่าหลบหลบเรียนเรียนมันก็เรียนอ่ะนะแต่ว่าเราเรียนให้จบแค่นั้นแหละเข้าห้องสอบทุกครั้งแต่ห้องเรียนไม่ต้องเข้าบ้างก็ได้ สอนดีปะล่ะแต่ว่าชีวิตยังดีนะบอกตรงๆว่าแกฉันเป็นคนที่ไม่เข้าเรียนตั้งแต่ตอนสมัยมัธยมแล้วแก
อืม
เพราะว่าเพื่อนฉันนี่ก็คือจะชอบแบบแกเคยมีแบบว่าอันนี้คือแม่ก็ไม่รู้พี่สาวก็ไม่รู้นะคือแบบกูจะโดนตบหรือเปล่าเรื่องทอชีเอาสิเอาสิ
เอาล่ะ เอาล่ะ อืม
ก็คือแบบว่า ตอนม.4 มั้งม.4 มันจะมีแบบเคมีไงมันเริ่มมีเคมีอีนี่เรียนไม่รู้เรื่องเคมีต่อด้วยฟิสิกส์นะมึง
อืมใช่ไง
ชีวะกูยังว่ากูไปได้นะมึงแต่ว่าฟิสิกส์เคมีกูไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยไม่เข้าเรียนแล้วก็คือแบบกูเกือบจะติดศูนย์นะกูได้เกรดแค่แบบว่าหนึ่งเองมั้งหนึ่งนี่คือยังต้องไปสอบแก้นะก็คือเกือบแล้วแหละ
เออ
แต่อาจารย์ใจดีไง
มัน1.5ไม่ใช่เหรอเขาให้ความใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่ได้หนึ่งอะคือที่แรกจะติดศูนย์แล้วแต่ว่าคืออาจารย์เหมือนแบบว่ากูขี้เกียจเห็นหน้าแล้วเอาให้มันจบจบไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่แบบเป็นแนวสอบนะแต่จะเป็นแนวง้ออาจารย์มากกว่าแบบอาจารย์ตื้อตื้อตื้อจนคือเขารำคาญเขาจะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำก็อาจารย์คะอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อ
<laughs> แต่ตอนเข้าห้องเรียนไม่เรียนนะ นิสัยไม่ดีเลยอะ
ไม่ดีนะไม่อย่าไปทำตามนะเด็ก
วิชาอะไรอ่ะ
หึ
เคมีเหรอ
เคมี อย่าให้พูดชื่อคุณครูนะเดี๋ยวคุณครูเขินเลยทีเดียวค่ะ นี่ยิ่งสนิทอยู่นะคะ <laughs> นั่นแหละก็คือมีวันหนึ่งนะที่ฉันแบบมีอะไรนะเคมีกับฟิสิกส์นี่แหละติดต่อกันแล้วทีเนี้ยเพื่อนฉันคือสารเลวมากพูดได้เต็มปากเลย <laughs> มารับฉันก็คือแบบจะปกติไป จะไปโรงเรียนอ่ะก็คือแบบเพื่อนก็จะมาหาทุกวันอะไรอย่างนี้มึงเป็นอารมณ์นี้แล้วทีเนี้ยวันนั้น
ทำไมเพื่อนก็จะมาหาวันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วป้าไปโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ ไม่มันจะมาหากูต้องไปครบแก๊งต้องเป็นอย่างนั้น
เพื่อนเรียนคนละโรงเรียน
เรียนเดียวกันห้องเดียวกัน sec เดียวกันเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันไงก็
อืม
มาหาที่บ้านเลยเหรอ
คือจะ จะมาหาที่บ้านทุกวันแหละมันก็จะมาหาแล้วเราจะไปโรงเรียนพร้อมกันกูจะเป็นอารมณ์แบบนี้ตอนม.4
อื ม
นะแต่มันจะมีบางช่วงคือบางทีอ่ะกูก็จะเสร็จช้าเพราะกูไปโรงเรียนสายกว่าเพื่อนกูอีกจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนกูถ้ากูเสร็จไวมันจะโทรนัดมาก่อนตอนนั้นสมัยมีโทรศัพท์แล้วไง
อืม
ก็โทรนัดกันก่อนว่าเออใกล้เสร็จหรือยังแต่ว่าวันนั้นอ่ะก็งงเหมือนกันมึงเขาก็ให้ใส่ชุดนักเรียนนะวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ต้องใส่ชุดนักเรียนแต่ว่าเพื่อนกูบอกว่ามึงใส่ชุดพละออกมาเลยกูก็ไม่รู้เรื่องกูก็ใส่ชุดพละกูไม่ได้ถามอะไรเลยนะ signature
อืม
เพื่อนกูก็มารับอ่ะกูก็ไปเอารถมอไซค์ไปอัดสามด้วยนะจ๊ะแม่มันไม่ดีมากผิดกฎหมายมากแต่ว่าบ้านนอกเนาะอย่าว่ากันเลย นั่นแหละแล้วทีนี้ก็คือแบบอ่ะเลยโรงเรียนไปแล้วอ้าวกูก็งงว่าอ้าวแล้วทำไมมึงไม่ไปโรงเรียนถามแกล้งๆอย่างนี้มึงกูไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างนี้เราไปเที่ยวเราไปแบบว่าทัศนศึกษากันดีกว่า
เออ
อันนี้คือใครพูดเพื่อนมึง
เออจริงก็คือแบบหลังจากนั้นไม่มีใครแย้งเลยนะมึงคือแบบเป็น feel แบบพูดคำเดียวก็คือรู้เรื่องเลยอะไรอย่างนี้ก็คือแบบมุ่งตรงไปเลยไปเที่ยวอะไรนะจังหวัดเราจะอยู่จังหวัดพะเยาอ่ะ ดอยอะไรนะที่มันอยู่อำเภอปงอ่ะมันชื่ออะไรเออไปเที่ยวภูลังกาโคตรไกลเลยมึงกูบอกเลยภูลังกาไกลมากเลยเนาะ
ภูลังกา สามใบเนี่ยนะแล้วมึงขึ้นดอยอ่ะ
เอออ่ะ เออ
โอ้โห
โอ้โห
ไปเที่ยวภูลังกาแล้วมึงคือ signature กูโคตรขำเลยคือแบบเป็นดอยที่แบบเป็นอุทยานที่แบบว่าตอนนั้นหน้าหนาวด้วยนะมึงหนาวแบบหมอกสวยมากเออก็ศึกษาค่ะแล้วแบบเพื่อนกูแก๊งกูจะเป็นคนที่ห่อข้าวมึงจะห่อข้าวแม่จะทำกับข้าวหรือว่าเนี่ยอย่างกูอะแม่กูไม่ทำกับข้าวแต่กูทำเอง
อืม เออ อืม อืม
แต่ก็คือทางแก๊งอาจจะห่อข้าวไปกินกันเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นั่นแหละแล้วก็คือแบบว่า
อื ม
feel แบบว่าตอนนั้นอ่ะจำได้เลยนะไปแบบมีความสุขมากเลยนะมึงแต่ว่าคือรถก็คือแบบว่าเส้นทางมันสวยมากมึงเหนือคือแบบขับรถไปเที่ยวแต่ไม่เข้าโรงเรียนนะมึงเออแต่ไกลประมาณแบบ30 โลได้เนาะภูลังกา
โหไกลกว่านั้นอีก 50 โลได้ไหม
ไกลอ่ะมึงคิดดู50 โลกูไปกันค่ะไม่ไปโรงเรียน
เอาแล้วมึงเอารถไหนรถเวฟหรือวีโอไป
ไม่รถเพื่อนรถอีเวนต์
รถอะไร
รถอีเวนต์รถเวฟ
อ๋อรถเวฟนึกว่าเอารถวีโอไปแล้วมึงขึ้นดอยได้ยังไงวะ
เออ รถเวฟเออเกือบจะตกดอยด้วยคือมันเป็นอุทยานแล้วมันไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้า และทีเนี้ยฉันก็ขึ้นเขาไปแล้วมันเป็นหน้าหนาวแกเข้าใจป่าวว่าหน้าดินมันจะลื่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ขึ้นไปแล้วทีเนี้ยตรงหน้าจุดอุทยานอ่ะมันมีคนเฝ้าอยู่แต่ทีเนี้ยคือเหมือนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเอารถไปจอดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็ไม่ฟังไงอยากขึ้นไปถึงจุดสูงสุดไงมึงเข้าใจไหมื
อืม อ ม
ไม่ได้ไปตรงแอ่งที่เขาเป็นจุดท่องเที่ยวเนี่ยนะไปตรงจุด toxic ที่เขาไต่เขาอ่ะเป็นอารมณ์นั้นเลย
โอ
เหร้อ
อืม
ไม่เคยไป
ไปอีกที่หนึ่งเลยจริงยังมีรูปอยู่เลยแล้วทีเนี้ยก็คือขับรถไปจนแบบว่าหูรถเบรกไม่อยู่มึงเป็นจังหวะนั้นอ่ะมันจะเป็นเขามันจะเป็นลูกอย่างนี้ใช่ปะฉันก็ไต่ขึ้นตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ช่วยกันยันด้วยมึงแล้วอัดสามกูก็ขับเลยแต่ตอนลงนี่สิมันไม่ได้ไง้มึงแล้วเหี่ยวมันอยู่ข้างหน้ามึงดีนะยังมีแบบกู
อืม เออ โอ อื ม
ว่าพวกกูมีบุญมากเลยคือตอนนั้นอ่ะมีต้นไม้กั้นอยู่เว้ยแล้วก็คือแบบว่า
เออ
ดีนะไม่ตายอ่ะ
มันแบบ เออจริงแล้วตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นอ่ะเป็นเหีวแต่มันเป็นป่าแบบมันเป็นแบบว่าคือต้นหญ้ามันขึ้นจนมันบังเหี่ยวหมดอ่ะเออนั่นแหละแต่ว่าที่จริงอ่ะมันเป็นเหี่ยวเว้ยแล้วทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปตามเพราะว่าน่าจะมีคนเห็นว่าเออเด็กแบบว่าขับมอไซค์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาพอดีรถพังเลยตอนนั้นจริงรถแบบสตาร์ทไม่ติดอ่ะคือแบบกวงล้อมันฟรีไปหมดแล้วมัน
เออ อืม เออ
มึงเข้าใจว่ามันเป็นขี้เปิดขี้โปไปหมดแล้วอ่ะเออนั่นแหละจริงแล้ว
เออ เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงกลับมากันได้ยังไง
ก็คือแบบว่าเอารถจอดไว้ตรงนั้นเออแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าน้องเอารถขึ้นไม่ได้นะครับอย่างนี้เออแล้วยังมีความทะเยอทะยานจ้าอ๋อโอเคค่ะอะไรอย่างนี้เอาจอดไว้ตรงนั้น เอารถจอดไว้ตรงนั้นเออแล้วทีนี้ก็คือหาไม้อันหนึ่งค่ะแล้วเพื่อนกูที่ไปด้วยอีเบนน่ะมันเป็นหอบมึงอีดอกแล้วคือแบบกูก็ขำเลยคือยังจะเดินขึ้นดอยต่ออยู่นะมึงคิดดูดิความทะเยอทะยาน
ไอ้เหี้ยเด็กเกเวอร์
เอารถจอดแล้วทีนี้กูก็เอาไม้หาไม้แบบว่าเหมือนคนแบบขึ้นเขา กูบอก
มีความแบบทะเยอทะยานมาก
เออ
รถพังเป็นคันแล้วอ่ะเออ
มึงน่าจะอยู่กับอีนุกเอาจริงๆพวกมึงคือแบบ
จริง
อีพวกเด็กแสบของแท้อะ
แล้วทีเนี้ยกูก็แบบว่ามีความทะเยอทะยานคือมาแล้วไงแล้วตรงนั้นอ่ะเขามีข่าวด้วยนะว่ามีหมีควายอ่ะมึงมันมีหมีควายอ่ะใช่ตรงนั้นมันมีหมีควายแล้วมีขี้หมีควายด้วยกูไปเจอขี้หมีควายด้วยกูก็ว่ามันอยู่ใกล้ๆนี้เปล่าวะแล้วได้ยินเสียงมันร้องแบบโอ้คือแบบไกลอ่ะมันเป็นเสียงดอยอ่ะมึงเข้าใจว่าเสียงมันจะสะท้อนกันอย่างเงี้ย
อันนี้คือพวกมึงไปโดยไม่รู้ว่ามึงข้างหน้าจะมีความตายรออยู่
เออ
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 ไม่ระหว่างทางคือแบบหูขึ้นดอยประมาณแบบไกลมากอ่ะคือแบบเขาแบบถึงกับพิชิตอะไร1,000 ฟุตอะไรไม่รู้เลยนะมึงมันเป็นขนาดนั้นเลยกูก็แบบถือไม้กันคนอันแล้วทีนี้ระหว่างทางเพื่อนกูเป็นหอบอีดอกหอบขึ้นค่ะ
เอา ชิบหาย
และอีเนี่ยปกติจะคือจะพกยาหอบอีดอกวันนั้นไม่พกยาหอบมากูโคตรขำเลยเฮีย
แล้วทำไง
ก็นั่งพักแล้วก็เดินต่ออีดอก
โอ้โห
จริงนั่งพักแล้วเดินต่อมึงแล้วก็คือแบบสุดท้ายเราก็เดินไปเดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตรูปให้ทุกคนมีรูปอยู่ ทุกคนมีรูปอยู่แล้วมันสวยมากทุกคนมันจะเป็นภูลังกาคนละที่นะภูลังกาจะมีสองที่คือตรงเนี้ยคือพิชิตยอดดอยจริงแต่ว่าภูลังกาที่เที่ยวมันจะมีอีกที่หนึ่งอันนั้นก็สวยอันนี้ก็สวยกว่า
อันนี้มันไปตรงเขาเรียกว่าอะไร
พิชิตยอดเลย
เขาเรียกว่าอะไรตรงบ้าน บ้านช้างน้อยเขาช้างน้อยใช่ไหมเออ
เออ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 ใช่ใช่จะไปทางนั้นแล้วเส้นทางมันสวยมากตอนระหว่างทางไปอ่ะจริง
มัน ใช่ใช่ เพราะว่าเคยเห็นทางอยู่แต่ไม่เคยไปแต่เคยไปแต่ภูลังกาเฉยๆ
อันเนี้ยก็ไปแล้วตอนขากลับรู้ไหมอีดอกเจอตอนแบบว่าที่แรกอ่ะเขานั้นอ่ะมีพวกกูสามคนเลยกูบอกลงไม่มีใครเลยระหว่างทางไม่มีใครเลยจริงๆอ่ะเออแต่ว่าดีนะบอกเลยห่อข้าวพกน้ำไปเรียบร้อย
เออ
คือแบบเสบียงพร้อมเวอร์แล้วกูโคตรขำเลยจริงๆนะเออก็มีพักกินข้าวกันบ้างนะมึงเหมือนทัศนศึกษาเลยกูไปกันสามคนจริงๆเออนั่นแหละและทีนี้ก็คือตอนขาลงอ่ะตอนแบบว่าใกล้แบบมันเป็นเส้นดอยอ่ะมันแบบว่าดอยมันจะมีแบบไอ้มันเป็นเส้นเดินอย่างเงี้ยเห็นป่ะระหว่างดอยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นเดินที่แบบมันเป็นแบบ
อ๋อมันเป็นสันใช่ไหม
เออมันเป็นสันอะตรงสันอะ สวยมากแต่ว่าตอนนั้นอะไปเจอคุณครูแก๊งคุณครูอีดอกคุณครูทักว่ากูหนีเรียนกันหรือเปล่า
เออ
เหรอ
<laughs> เออใช่ไปเจอคุณครูที่แบบอันนี้ที่แบบอะไรวะน่าจะอยู่คุณครูดอกคำใต้หรือคุณครูอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าคนละโรงเรียนกับกูไง
อื
นั่นแหละเขาก็มากันเป็นแก๊งนะเขาก็น่ารักแต่อายุแบบประมาณแบบแก่แล้วแหละคุณครูแบบแก่น่ารักแต่เขามากันเป็นแก๊งแต่เขาเอารถกระบะมารถโฟ
ม
เออ
วิวอ่ะรถที่แบบมันล้อใหญ่ๆอ่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่ามาคุยกับพวกกูแต่เขาก็แบบแซวๆอยู่นะว่าแบบพวกกูก็เลิกลักเลิกลักแล้วหนึ่งเออแบบว่าหนีเรียนไงเออเป็นอารมณ์นั้นแต่คือโชคดีเขาก็แบบว่าพานั่งรถลงมาด้วยตอนขาลงก็คือสบายเลยจ้าใช่
อือฮะ
เออ
ก็หลังจากนั้นก็แต่ไปตั้งแต่มึงคิดดูดิไปออกบ้านเช้าด้วยนะปกติทุกวันจะไม่ออกบ้านเช้าแต่อีนี่โทรมานัดเลยค่ะ
อืม
คือปกติอะกูจะ8:30กูยังไม่ออกบ้านเลยใช่ไหมแต่เนี้ย8 โมงกูออกแล้วคือไปเที่ยวไงไปเที่ยวคือไปไวแล้วก็กลับลงมาอีกทีก็ตอน5 โมง
แล้วรถมอเตอร์ไซค์มึงล่ะ
ก็คือเขาขับรถมาก็คือมาเอารถตรงนั้นไงเพราะรถมันขึ้นได้แค่ครึ่งทางเองมันยังไม่แบบถึงจุดแบบอันนี้เลยจริงๆก็คือแบบว่าสตาร์ทได้เพราะว่าจอดไว้ตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอนนั้นอะคือแบบแค่รอว่ามันฟรีแต่ตอนนั้นเรามีผู้ใหญ่ช่วยแล้วไงผู้ใหญ่เขาก็แบบว่าขับรถตามหลังอะไรอย่างนี้ไงเออก็ลงไปถึงอุทยานก็กลับบ้านได้
อ๋อแต่รถ เออแต่รถก็ขี่ได้อยู่ใช่ไหม
ไม่น่าช่วยมันเลย
จ้า
เออ
ไม่น่าช่วยมันเลยน่าจะให้มันเดินให้ตาย
มึงแต่มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากจริงทุกคน
แต่มันแบบเสี่ยงกับความตายมากเลยหลายรอบมากเออ
เออ แต่ว่าอืมใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่ควรทำนะแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่าประสบการณ์ที่แบบเออนั่นแหละ
แม่รู้แม่คงด่ามึงอ่ะ
จริง
อันนี้แม่ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> แม่ยังไม่รู้เลยเพราะว่ายังไม่บอกแล้วก็กลับบ้านตรงเวลาไงอีดอก สัก4 โมง5 โมงกูเข้าบ้านแล้วเออ
โคตรเนียน
แม่กูก็คิดว่ากูอะไปโรงเรียนมาจ้าแล้วกูก็บอกว่าไปโรงเรียนมาจ้า
โคตรเนียน
เออนั่นแหละอะ
คลิปนี้แม่คงรู้แหละ
อืมแต่ว่าแม่ไม่ด่าแล้วแหละแม่รู้แล้วแหละเอออะแม่
เออ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันเนาะให้ยินดีไปกินข้าวแล้วยินดีแบบมัวแต่เมาส์ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม เออใช่
<laughs> ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปเรานะคะ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดหัวใจฝากกดถูกใจฝากกดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ แล้วรอบต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกันก็รอติดต่อ
รอติดตาม
<laughs> รอติดตามกันนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ